จงอางเลื้อยเขมือบลูกแมววัย สาม เดือนค่ะ เมื่อกลางดึกคืนวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ศูนย์วิทยุมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี ได้รับแจ้งจากนางสาวกัญญารัตน์แก้วละเอียด ขอช่วยเหลือให้มาจับงูกำลังกินลูกแมวที่เลี้ยงไว้อยู่ในโอ่งน้ำ ซอยสำนักงานประปาส่วนภูมิภาคที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสามสิบเอ็ด หมู่ สอง ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงได้ประสานอาสาสมัครกู้ภัยที่มีชำนาญจับสัตว์เลื้อยคลานพร้อมอุปกรณ์การจับงูไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบว่าเป็นบ้านปลูกอยู่ในสวน พบนางสาวกัญญารัตน์เจ้าของบ้าน ได้เดินพาเจ้าหน้าที่ไปที่บริเวณข้างบ้านซึ่งมีโอ่งน้ำซึ่งไม่มีน้ำตั้งอยู่ พร้อมบอกว่าเจองูกำลังกินลูกแมวอยู่ในโอ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดฝาโอ่งออกมาชะเง้อมองลงไปก้นโอ่งถึงต้องผงะ เห็นงูจงอางขนาดใหญ่กำลังกลืนกินลูกแมวเข้าไปครึ่งตัว ส่วนอีกตัวก็ร้องขู่เสียงดังเพื่อเอาตัวรอด เมื่อเห็นชัดเจนและงูไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ปฏิบัติการใช้อุปกรณ์จับงู ระหว่างนั้นงูก็คายลูกแมวออกมาเพื่อที่จะเลื้อยหนี เจ้าหน้าที่จับงูได้อย่างละม่อม เมื่อดึงขึ้นมาก็พบว่าเป็นงูจงอางเพศเมียยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร จึงนำใส่ถุงปุ๋ยเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ด้านนางสาวกัญญารัตน์เล่าให้ฟังว่าแมวทั้งสองตัวอายุประมาณ สาม เดือน ที่นำมาเลี้ยงในโอ่งเพราะว่าซนมากกลัวจะถูกสุนัขทำอันตราย
ก็เลยมามาดูอ้าวก็เห็น
ทุกวันก็จะนำอาหารมาให้
งูงูลงไปแล้ว
อืม
แล้วก็กินอีกตัวหนึ่งแล้ว
วันนี้ก็เช่นกันระหว่างที่จะ
อืม
กินกำลังกินหัว
นำอาหารมาให้ ก็ได้ยินเสียงแมวร้องขู่อะไรไม่รู้ในโอ่ง ตอนแรกก็ไม่คิดอะไร ชะเง้อเข้าไปดูในโอ่งก็ต้องตกใจเห็นงูกำลังกินลูกแมวอีกตัว ก็ส่งเสียงขู่จึงรีบโทรศัพท์เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับ ตนนำลูกแมวมาเลี้ยงในโอ่งนึกว่าจะปลอดภัย แต่กลับมาถูกงูที่หิวโซเลื้อยเข้ามากินลูกแมวจนได้ โชคดีที่ยังรอดหนึ่งตัว ส่วนตัวที่ตายพ่อก็เอาไปขุดหลุมฝังต่อไป
พอดีได้ยินเสียงว่าแมวมันขู่ได้ยินเสียงมันขู่กันในโอ่งนะคะ
เออ
ก็เลยมามาดูอ้าวก็เห็นงูงูลงไปแล้ว
อืม
แล้วก็กินอีกตัวหนึ่งแล้วกินกำลังกินหัว
อืม กำลังกินหัวอยู่
ค่ะแล้วอีกตัวก็นั่งขู่อยู่
โอ้คือก็เห็นถนัดเลยใช่ไหมกำลัง
ใช่ค่ะ
กำลังกินลูกแมวเลย
ใช่ค่ะ
ลูกแมวนี้ไปอยู่นี้ได้ไงอะ
ก็พอดีว่าลูกแมวมันซนนะก็เลยจับมันเลี้ยงอันนี้ก่อน
อ๋อจับมาเลี้ยงวันนี้ก่อน
ค่ะ
อืม
เพราะเอาข้าวมันกินทุกวันแหละ
เหรอแต่วันนี้มาเจอแล้วมีงูเข้าไปอยู่ด้วย
ใช่